ท้ายหลวงปู่
อย่างต้องอย่างเลยมาอย่างไปเจน้ำก่อนันะ
คร บ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เราเองข้างน้อยไปบ้านแพง วันนี้ได้มากราบหลวงปู่แล้วนำแม่ครัวมาแล้ว <laughs> หลวงปู่ไม่ค่อยแข็งแรงนะหลวงปู่ไม่ค่อยแข็งแรงนอนไม่ค่อยหลับ
หลวงพ่อได้ไปบ้านเก่าไหม
หลวงปู่เดินพาแม่ครัวพาแม่ครัวมา ทำภัตตาหารแล้วทีนี้
วันนี้วันอาทิตย์จ้าเดี๋ยวคุณก็มาน่ะ
เดี๋ยวก็มาดอกวันนี้วันหยุดวัน ไก่วันแม่ หยุดหยุดต่อเนื่องสี่สี่วันเด้ถึงวัน
ป๋านี่
จันทร์อังคาร
ป๋านี่เข้ามาเมื่อไร ไหมปานินดิ
เอาแม่ครัวเตรียม ประกอบอาหาร
ปานินดิน่ะ
วันนี้ก็มาว่านี่ทำไมว่าซื้อมา
โอ้
ซื้อมันย่างหรือว่า ช่วยแกงไง
เชฟเชฟกระทะดำก็จะเริ่มกลับมาแล้วเด้อที่นี่ <laughs> เชฟกระทะดำเริ่มจะกลับมาแล้วทีนี้ <laughs> หายไปนานเลยหายไปสามเดือนกว่าแล้วเนาะ <laughs> ครับ ประกอบกำลังประกอบอาหารถวายภัตตาหารหลวงปู่ครับ วันนี้ได้มาแล้วครับ
กระเทียมกับหัวใจนี่นะลอยนี่แค่นี้นี่ เอออ่ะ
ครับ หลวงปู่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงหรอกแต่ว่าก็ ยังพอเดินไปไหนมาไหนได้อยู่นะครับเนาะ ตาที่ หลวงปู่ไปผ่าไปลอกนะครับไปผ่าไปลอกก็เริ่ม เริ่มดีนะครับเนาะเริ่มดีขึ้นนะครับ ก็ อาการมอง มองเห็นก็ปกติ ชัดดีนะครับเนาะ
หมดเนี่ย
ครับหลังจากก็เงียบหายไป หลายช็อตครับตั้งแต่
เอาไปสลัดเลยนะรถ
ตั้งแต่เริ่ม สถานการณ์บ้านเมืองเนาะครับเนาะ แถวชายแดนไม่ค่อยปกติครับผมก็ ไม่ไม่ไม่ได้ทำคลิปทำอะไร ลงต่อเนื่องนะครับหยุด ครับก็เนื่องด้วยนั่นแหละ คอยเป็นหูเป็นตานะครับดูแล ตลอดจนนะครับ รับ ประชาสัมพันธ์รับของบริจาคนะครับนำไป มอบ ให้กับพี่ๆทหารนะครับชาวบ้านแถวเขตชายแดนเนาะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็เริ่ม ดีขึ้น ก็ได้กลับมากราบหลวงปู่เนาะครับเนาะตอนนั้นก็ ติดตามลาอุ๋งอิงเนอะติดตามอยู่โอ้ยทำโรงทาน นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยบอสโจ ซอนุชยาสุภาพนะครับเนาะทีมงาน การชัยกับลาอุ๋งอิงพ่อเอกแม่น้อยโอ้ ครับทำโรงทานไป เลี้ยงนะครับพ่อแม่พี่น้องตลอดจนพี่ๆทหาร ผู้เดือดร้อนหลายๆครอบครัวเนาะครับเนาะ
กินข้าวไม่ได้นะโรย บอ
เอาโมทนากับหลาอุ๋งอิงกับ
มันเหนื่อยเลี้ยงหลานเหนื่อยที่สุดอะไรก็ไม่รู้อยากมาเลยกินบอกกระแช่แต่น้ำตู้เย็นกินยังไงนะโรย
พ่อเอกแม่หน่อยครับ ตอนนี้ก็เริ่ม
เอามีน้ำแข็งแล้วก็นั่งอมน้ำแข็งนั่นไปมีน้ำเฮงห้อยก็แช่น้ำเฮงห้อยกิน
นะครับ ออกงานบ้างนะครับเนาะ ไป
มันหนาวแต่ว่ามันกินอะไรไม่ได้นั้นเป็นไป ไปบ้านเขาเรามันกินไม่ได้
งานนะครับไปงานนะครับค่ายอ้อ
ถ้าคนเขาก็ไปบ้านเองหลับปูหลับปลาต้มปลาแกงอะไรที่ลูกที่เล็กอะไรกินนี่แหละ
นะครับ แถวมหาวิทยาลัย คนก็ให้กำลังใจนะครับ
ทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่ามันกินไม่ได้
หน้าเวทีล้นหลามสนุกสนานนะครับเนาะ
บอกเอาเดือดฉันก็กินไม่ได้
ลาอุ๋งอิงพาจวดพาจวด
เป็นอะไร ทุกปีแหละที่ฉันไป
ครับแล้วก็ เริ่ม เป็นเนื้อขึ้นมาอีกแล้วนะครับจาก พ่อการชัยของลาอุ๋งอิง นะครับเนาะ ธนาดลเครือโสม มาลัยเปิดวงลาอุ๋งอิงตอนนี้ก็ มา สามแสนแตกแล้วเนาะครับเนาะละ มาลัยเปิดวง จากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับไป ร่วมสนับสนุนเนาะครับเนาะมาลัยเปิดวง ปี หกแปด ทับหกเก้าว่าท่านเนาะ <laughs> ครับ มาลัยเปิดวง สามแสนแตก
มาทุกวัน
เอาใคร ตาดีใครเห็นนะครับพ่อการชัยพี่การชัย
เฮ้ยเธอก็มี
โชว์ใบแบ่ง เด้อ
แต่ฉันไปนะ
ลูกสาวหลาอุ๋งอิงให้ใบแบ่งพ่อกันชัยพ่อธนดล <laughs> เออดูนะครับเนาะ
ฉันไม่มาบอกเลยเดี๋ยวนี้ ละกันเนี่ย
เห็นบอเห็นบอสามตัว สามสี่ตัวท้ายนั่นแหละเอาเนาะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ ห้าหกหกเก้าบ่ <laughs> ห้าหกหกเก้าเด้อพี่น้องเลย ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ช่อง ทรงชาแนล เอฟ ซี หลาอุ้งอิงเนาะ เป็นแนวทางเป็นแนวทาง พ่อกันชัย บอกเป็นแนวทางเด้อให้เฮงปังๆว่าสั่น เอฟ ซี นะครับที่ช่วย support อีหลาอุ้งอิง นะครับเนาะ เดี๋ยว ช่วงนี้ก็ เอาช่องทรงชาแนลก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับน้องต้นข้าว สุปรียานะครับตาอุดม น้องต้นข้าวนะครับเนาะตอนนี้ก็กำลังมาแรงเด้อนักร้องลูกทุ่งภาคกลางนี่ ตอนนี้ ต่อไปจะต้องได้ออก เวทีคู่กับหลาอุ๋งอิ๋ง สักครั้งนี่โอ้เวทีแตกแท้พี่น้องเลยตอนนี้ กำลังพ่อพ่อแม่แม่กำลังติดตามนะครับแต่ว่าไม่สบายนะครับวันก่อน แสดงที่กรุงเทพ นะครับงานแรกก็เจอ ไข้เล่นงานนะครับเนาะแต่น้องก็สู้เนาะ เสียง ร้องเสียงแหบเสียงแห่งก็มีตัวช่วย <laughs> ตัวช่วยน้องที่เคยไป ร้องแข่งดวลเพลงชิงทุนเนาะมา ช่วยพี่ต้นข้าวร้อง สองเพลงว่าสันโอ้เอา เป็นกำลังใจครับเยาวชนที่ดี นะครับเด็กน้อยที่ กตัญญูกตเวทีนะครับเหมือนกับลาอุ๋งอิ๋งนี่สนับสนุนเมิดเนาะครับเนาะ เป็นคนดีครับ ช่วยย่าทำมาหากินหาเงิน ช่วย ย่าได้จับจ่าย ตลอดจนทุนเรียนเนาะ ตอนนี้ก็ได้รับกำลังแรงใจจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วประเทศเลยเอาก็ เป็นคนกตัญญูเหมือนกับลาอุ๋งอิ๋งเรานี่เนาะลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ลาอุ๋งอิ๋งก็เปิดใจรับน้องเลยเด้ออย่าไป อย่าไปถือว่าเป็นอื่นถือว่าเป็นศิลปินที่มีความกตัญญูเนาะ เพราะว่าคนละสไตล์อยู่แล้วแนวลูกทุ่งภาคกลาง นะครับ จะมาในแนวเสียงของ แม่พุ่มพวงอะไรเนาะ เอาก็สนับสนุนนะครับเนาะเราคนไทย เด็กน้อยที่กตัญญูครับก็ให้การสนับสนุนครับก็จะติดตามทั้งลาอุ๋งอิ๋งทั้ง น้องต้นข้าวเนาะเอาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ support ช่วยกันเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้แล้วนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลครับเดี๋ยวก็จะได้ติดตามเริ่มติดตาม นะครับหลวงปู่สุขยโสธโรนะครับเนาะ เกจิที่มีความเมตตาต่อลาอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ติดตาม อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็น้องต้นข้าวสุปริยา ตาอุดมนะครับจากดวลเพลงชิงทุนนะครับเนาะครับ